เดี๋ยวคุยเลยก็ได้มั้ง
มามากัน
น่าจะพร้อมแล้ว
แค่นี้ก่อนนะพี่เกล
อันนี้รูบี้อยู่ในอยู่ในแก๊งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นแก๊งเดี่ยวรูบี้แล้วเนาะ
น้องเขาไม่ทำอะไรมา
น้องไม่ได้ทำอะไรครับ น้องไม่ได้ทำอะไรผมผมผมก็ไม่ได้จะมาทำอะไรด้วยครับ ผมแค่จะถามว่ารูบี้อยู่ในแก๊งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคงั้นผมคิดว่าคือ อันเนี้ยฟังผมก่อนนะผมไม่ได้จะมากดไม่ได้จะมาทำอะไรนะ แต่รูบี้คุยกับผมไว้ว่า ถ้าผมขึ้นแก๊งแล้วอะตีกับแก๊งเขาไหมก็คือลิมิเลตตอนเนี้ยครับ แล้วตอนนี้ผมขึ้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ผมผมจะมาทวงคำพูดนะครับ แล้วผมคิดว่าคุณแก๊งแก๊งเดียวกันอ่ะก็ต้องรับผิดชอบกันยกแก๊งนะครับ เพราะว่าเขาได้พูดไปแล้ว
ปีศาจเคี้ยวกล้าเล่น
อ๋อไม่นานครับ ผมมาส่งเขาที่แลนด์ตรงนี้แหละครับ
อืม
ผมเป็นคนขับรถเข้ามาส่งเขาเอง
เดี๋ยวรอน้องเขามาพูดได้ไหมครับ
จ่อยมาก
ตามได้ไหม
ไอ้แบ็คไปทำอะไร
ครับกำลังตามอยู่
ปีศาจแม็กลาเรนของแท้
ไม่ไม่เข้ามาแทรกอยู่ตรงกลางเลยอ่ะไม่ใช่พี่แบ๊ก
อ๋อเออวินเนียนเนียนจ้า วินเนียนจ้า
มึงดูขนาดพี่ปิ้งยังไปถอดเน็กไทเอ๊ะ
ถูกไอ้
บ้าตอนนั้นรีบตอนนั้นรีบมันเป็น
เห็นไหม
ของลัคกี้อันเก่า
มันเท่ไง
เออมันมันหล่อ
ไม่ไม่ไม่กูหน้าด้านมีอะไรปะ
อ่ะ
พี่เบน ไอ้ขี้มูแบบเป็นใครไอ้ขี้มูแม่งตันจมูกมันต้องกินยาที่อะไรแหละแม่งจะแบบกั้นหายใจตาย
น้องน้องพี่กินข้าวอยู่ พี่กินข้าวอยู่น้อง
เราทำโทษ
มายังไงไอ้ลุงมายัง
ว่า รูบี้มายังครับ
ตามอยู่ครับตามอยู่น่าจะใกล้มาแล้ว
น้องอยู่ในเมืองใช่ไหมครับ
ต้นนะพี่
ป้าโอเคไหม
เราถามก่อนก็ได้
พี่ปิ้งรูปสวยมากพี่ ใช่ใช่ ได้ได้
ฮัลโหล
รอครับรอครับ อันนี้คือน้องเขาพูดจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมว่ามันมันมันรอไปก็เสียเวลา ผมว่า น้องมันเป็นคนชวนด้วยอะ ลิมิเตลองเสนอมาดูก็ได้ครับว่ากี่ใบดี เพราะว่าพวกผมไม่ได้แบบ จะมากดจะมาอะไรอ่ะแค่น้องมันมาชวนผมก็ เพราะว่าคำพูดคือถ้าน้องมันกล้าพูดก็คือ ผมคิดว่าน้องน่าจะพอ
เอ้ยเมื่อยเอ้ยเมื่อยเมื่อย
ลอง
เล่นได้ห้าสิบใบอะ
ลอง เสนอ
เป็นแบบกระชับมิตรได้ไหมครับ ดีผมก็เพิ่งเล่น story มาด้วยครับ
มึงมัน
กระชับมิตรคือกี่ใบเสนอมาเลยครับ ไม่ครับเขาบอกว่าเข้าแก๊งผมเป็นคน
ได้ไหมมันจะได้
ไปคุยหน้าสภาเลยดีกว่าไหมจบง่ายดี
เดี๋ยวผมก็ลองคุยกับพี่ดูก่อนนะครับ
ลองคุยกันก็ได้ครับ
ได้ครับ แต่ถ้าคุยกันเสร็จผมขอเสนอมาเลยนะครับว่ากี่ใบ เพราะว่า ถ้าคุณไม่เล่นตอนเนี้ยยังไงคุณก็โดนอยู่ดีอ่ะ
ห้าสิบใบได้ไหมครับ ผมกำลังคุยคุยกันด้วยครับ
ร้อยไปเลย
ไม่น่า เสียเล่นกับซอดิสไม่น่าเสียอะไรมั้งครับ
ก่อนก่อนตัวดิ
เจ็บอะไรมาครับ
เห็นไม่ตีนานไม่ใช่เหรอครับ
ลาเต้
ไม่ มึงจะบอกว่าผมไม่มีบัตรประกันเลยมึงพูด
ชนะแล้ว
ใจไปถาม มีโกคอยอยู่
ตีกับใครนะ
โนสน
ก่อนหน้านี้ตีกับใครนะให้เขาพูด
โนสน โนสนโนสน
ให้เขาพูด
ครับ ประมาณแปดสิบใบครับ
เช็คตังค์คือเปล่าแล้ว
นานยัง
สงครามเท่าไหร่ครับ
ไม่มันเขาตีกันนานยังอ่ะกันโนซอนอะ
นานแล้วนานแล้วเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นแก๊ง
แล้วเขาก็ไปชนะนี่มานี่
ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นแก๊งเลยปะ
เจ็ดศูนย์สามหนึ่งสาม
ห้าสิบใบสินสงครามเท่าไหร่ครับ
สักเจ็ดสิบใบไหมล่ะแปดสิบ
งั้นเอาเป็นหกสิบใบได้ไหมครับพี่แต่พอดีของมันน้องก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
สินสงครามเท่าไหร่ครับ
สอง เอ็ม ได้ไหมครับ
คุ้มไหม คุ้มไหมพี่ คุ้มไหมพี่ชายลุง
เขา เขาเป็น เจ็ดสิบใบสินสงครามห้าเอ็มครับ
เฮ้ยแก๊งแค่หนึ่งนะเว้ย
ได้ครับได้
ตามนั้นนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันหน้าสภาเลยก็ได้ครับเปลี่ยนชุดเลยก็ได้ครับ
เป้ผมนั่งด้วยเด็ก
เป็นครับพี่
แต่สตอรี่
เอ้ยไม่ง่ายจังวะ
ไม่ต้องคุยเยอะ
มันง่าย
ไม่ต้องคุยเยอะปีศาจแบ็ค
ใครที่ยังไม่มีของไม่เตรียมของเลย
กูว่ากูว่ามันพร้อมอยู่นะปินโต
ก็คือไม่ได้มีปัญหาติด
นี่ลือพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เฮียเลยนะพี่ว่าจริงก็ผมเล่นกับโซนิกก็ไม่เออเลย
ไม่เสียอะไร
เสียอะไรวะ จริงปะ
มันเสียมาเยอะไงเล่นกับฮาร์ดโดนสี่สิบศูนย์เล่นกับโนสดก็โดนแปดสิบศูนย์เจ็ดสิบศูนย์
ไม่ไม่อย่าประมาณนั้น
อย่าไปมามัน
มันพร้อมแล้วนะ
มันหนึ่งแล้วมันพร้อมแล้วถูก ประมาทไม่ได้คนเขาก็เต็ม
แม่งคุยคุยคุยง่ายจัด แต่ว่ามันพร้อมแล้วล่ะ
ใครขาด story ปรับนะ กด story แล้วขาดแล้ว
ขายแล้วสี่แปดปล่อยเช่าด้วย
คุณไม่ได้
คืนซิบอกว่าต้องการใช้
ไปเข้าไปอ่ะมาปลดล็อก
โอเค
แบ็ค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 เอาโน้ตมาจดด้วยเอาโน้ตเอาโน้ตมาจดข้างพี่ด้วย โน้ตมาจดข้างพี่หน่อย เอาทรงไหน
เกี้ยว
เอาโน้ตมาจดข้าง
เกี้ยวมาเอากระสุนมาพี่พี่เรเบล
อะไรเอารถอะไร
เดี๋ยวผมต้องคุยกับพี่หรือว่าให้คนอื่นคุยไป
ไม่ไอ
ไอ้แบ็คก็ได้แบ็คก็ได้มา
เออแบ็คแบ็คกระสุนมาเผื่อพี่ด้วย โลพี่ไปใส่ดีกว่าเดี๋ยวพี่เอาให้แบ็คอยู่ไหนอะ
ปืนมันปืนมันใช้ได้กี่กระบอกวะตอนเนี้ย
อ่ะ
ห้ากระบอกมีใครถือบ้างวะ
รถโลใครไปเอาไอ้นี่กระสุนได้บ้างอะที่เลเวลเขียว
มีใครถือบ้างมีใครถือบ้างไอ้ปิ้งถือใครถืออีก
ผมฝากพี่ไปเอากระสุนได้ไหม
เกณฑ์เกณฑ์เบอร์อะไรอ่ะขอเบอร์หน่อย
ไอเด่นเกียวแบ็คแล้วใครถืออีกกระบอกอ่ะ
แบ็คมึงจะเล่นบ้านรอบเนี้ย
หรอเออ
มึงจะเล่นปะ
อะไรนะ
ไม่ถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีใครจะเล่นก็เล่นได้ครับเดี๋ยวผมมาไปซื้อแน่จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วย
เจ็ดสิบใบ
ไม่มีของเติมทำกระสุนอ่ะกูไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะ
อ่ะไม่ถ้าจะให้มันมีคนเล่นไหมล่ะมีลุงพี่เกียว
พี่ปิ้งพี่ปิ้งผมฝากพี่ปิ้งผมฝากพี่รูแบลกระสุนนะพี่ให้ความใส่รถโลผม
แลกแลน
สามสามคน
แลกแลนแลกแลน
อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
อืมเขาเสนอแรกไปนะ
ก็มึงมึงจะเล่นไหมถ้ามึงไม่เล่นกูเล่น
อ่า
ปืน
พี่ปิ้งก็เล่นไง
พี่ปิ้งไอพี่เกียวลงเด่นไงแล้วไอ้กระบอกที่อยู่กับมึงอะมึงจะเล่นไหมถ้าไม่เล่นกูจะเล่น
ห้ากระบอก
ไอผิดแล้วแต่พี่เลยผมได้หมด
เอาไปมาได้
โอเคผมว่า
มีกระสุน
ปิ้งให้ให้ไปเอา
มีใคร
ให้ไปเอาลูกกระสุนที่ไหนครับ
คุยคุยกันเลยไหมครับมันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ
พี่สุดพี่เบิ้มจะเล่นใช่ไหม
เรียกสี่เสาให้ได้ไหมครับ
เออมีกระสุนขายปะ
ไม่มีกำลังจะทำเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละเอามาขายกูได้ปะล่ะถ้าถ้ามีที่ทำอ่ะ
ไม่ก็ไม่ไม่มีเลยในตู้เนี่ยกำลังซื้อของ
ครับผมไม่ได้ติดอะไรผมไม่ได้ติดอะไรครับ
กูไม่ได้เตรียมของ
ครับ
เอสเอสเดี๋ยวรีตอมอก่อนนะเอส
ครับ
รีตอมอก่อนนะใครดีนะ แจกคนละยี่ห้านะกระสุน
เออเอดีแจกไหมอ่ะพี่ปิงผมจะได้หาทำ
อ๋อ กระสุนเบิกได้หรอยี่ห้าแม็กอ่ะ
เอาไงเบิ้มจะกูจะได้
เอามันนี่มาเดี๋ยวกูเอามันนี่มามึงมึงโพสรับไปด้วยก็ได้ รับเผื่อไว้อีกยี่สิบห้า
เลยนะ
มึงอยู่ไหนเออแล้วแล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจ่ายเอง
ยี่ห้าไม่พอหรอกเอออ่าอยู่ในเบลเขียวเดี๋ยวเจอสภาก็ได้
สภา
เจ้าของก่อ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่
วิ่ง
อีกสองเสาน่าจะตีอยู่ปะลองคุยเลยได้ไหมหรือว่าไงครับ สภาอ้วนว่าไง
ก็เชิญเชิญคุยได้เลยครับสองเสา
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอขอเกริ่นก่อนนะครับ คือเรื่องมันคือก่อนหน้าเนี้ย ผมได้ไปส่งน้องน้องผมที่ลิมิเลตเพราะน้องผมอยู่แลนด์ลิมิเลตเขาอยู่ลิมิเลตแหละครับเขาอยู่แก๊งลิมิเลต แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าแก๊งพี่พร้อมเมื่อไหร่มาตีกับพวกหนูไหม ซึ่งผมก็ได้ทำมาทำการคุยกับลิมิเลตแล้วครับว่าจะเล่นกันเจ็ดสิบใบ ห้า เอ็ม
พี่ขายไปแล้วเท่าไหร่ ขายไปเท่าไหร่อะ
รูบี้มาแล้ว
พี่พี่ขายไปบัตรกันเท่าไหร่อะ
เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดสิบใบ ห้า เอ็ม ครับ
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้ว
การคุยกันมา
ผมผมผมขอผมขอร้อยใบสิบ เอ็ม
ขอมันเข้าเดิมได้ไหมครับพี่เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ต่ออะไรเลย
ผมขอขอเพิ่มข้อเสนอได้ปะ เพิ่มได้ไหมครับขอเพิ่มข้อเสนอ ถ้าอยากเท่าเดิมอะ
ต้องถามว่าเรื่องมันเกิดจากอะไร บ้างนะครับขออีกทีเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ก็ ตอนนั้นผมยังขึ้นแก๊งกันไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยดีแล้ว น้องผมเขาชวนมาแบบว่า ถ้าน้องเขาพูดว่าถ้าแก๊งพี่ขึ้นเมื่อไหร่พี่มาตีกับหนูไหม
ทวงคำพูดอะไรอ้วนแบบ
ใช่ครับทวงคำพูดครับ
อันนี้ลิมิเลตก็ยอมรับตรงนี้ถูกไหมครับ
ก็ชวนค่ะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เชิงหาเรื่องอะ
ใช่ใช่ครับ แต่ก็ชวน
เพราะว่าเราใช่ใช่ชวนชวนแต่ไม่ได้เชิงแบบหาเรื่อง ถ้าแบบมามาเล่นหนุกๆกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยอมรับ
เพราะว่าด้วยความ
ว่าพูดถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ ยอมรับ
ครับเอ่ออันโนเสนอเท่าไหร่ครับ
ร้อยใบครับสิบ เอ็ม
ลิมิเลตล่ะครับ
ผมไหวตรงที่ดับที่แรง
จำบัตรอันเจลด้วยนะครับ
พี่เขาไปแล้วครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
มีอยู่เจ็ดสิบใบห้า เอ็ม
กูอยู่ไอ้สัตว์
เท่าไหร่นะ
งั้นผมขอเพิ่มเงื่อนไขอีกอย่างนึงไหมครับ ถ้าเจ็ดสิบไป ห้า เอ็ม อ่ะลองเสนอไปเลยอ่ะ
ผมผมขอแลกแลนครับ ถ้าผมชนะ
ได้ครับ
<laughs>
ฮัลโหลพี่ผมกลับมาแล้วพี่
แล้วงั้นผมขอ
ทำอะไรกันนะ
ขอเวลา
ตอนหน้าสภาเลยครับ
ได้ได้ไหมครับเพราะว่าแบบผมไม่มีอะไรเลยเพิ่งเพิ่งจบมาด้วยครับ
แต่จบมาคุณไม่ได้เสียบัตรประกันเลยหรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ใช่ครับแต่แบบพวก
ไม่ได้เซ็ตของไปเซ็ตเลยนะครับ
เล่นอ่ะ พวกเกาะเพนถุงห่ออะไรเงี้ยครับผมไม่มีเลยอ่ะกลัวแบบไม่สนุกครับ ขอสักวันสองวันได้ไหมครับ
อ่ะลิมิเลตว่าไงนะโอเคไหมครับเรื่องการเปลี่ยนแลนหรือว่า หรือขอเพิ่มเวลาเหรอในการเล่นถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะผมเพิ่งจบมาเมื่อวานด้วยครับ
ผมพร้อมตอนนี้ด้วยดิเพราะว่าผมมีเป้าหมายที่ต้อง ไปต่อ
โอเคงั้นเราไป
วันไหนอ่ะวันนี้เหรอ
มาหาวัน
หนูหนูหนูพี่พี่เราขอคุยกันก่อนได้ไหมขอขอคุยได้
ลิมิเลตขอคุยกันก่อนนะครับ
อันนี้คุยกันก่อนได้นะครับ
น้ำ
นะโนโน ทำไมลุงเท่จังอะชุดเนี้ย
น้ำ
น้ำ
โคตรได้เลยมาก
เล่นไปเลยเล่นไปเลยบอกเขาทำไงก็ได้ให้ได้ได้เล่นเลย
เปลี่ยนแลนได้ป่ะถ้าสมมติมันไม่ยอมเปลี่ยนแลนนะจะเล่นเลยยังไงจะยอมป่ะ
กูบอกว่าถ้าเกิดว่ากูจะกูจะบอกว่าถ้าเกิดมันไม่ยอมเปลี่ยนแลนกูยื่นตีชิงแลนอีก
ตีแลนเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองพูดไหมหรือว่า
ได้ได้ได้พูดพูดไปก็ได้
แล้วผม แล้วถ้ามันไม่ยอมร้อยใบอ่ะมันเอาแค่เจ็ดสิบใบห้าเอ็ม
แก๊งใครเอาโกคอยนะที่
ไม่เจ็ดสิบใบห้าเอ็มก็ได้เจ็ดสิบใบห้าเอ็มก็ได้แต่ขอแลน
ปลด limit ไหมเอ้ยขอแลนใช่ไหม
ขอแลน
อ่าอ่าอาจะเล่นวันนี้หรือว่าไง
แล้วก็ถามเรื่องปลด limit เล่นไปเลย
เล่นเลยเล่นเลยมันจะได้รีบ ให้เสร็จ
จะได้จบก็อย่างที่พี่พูดไงเรามีเป้าหมายที่ต้องไปต่อ เสียเวลาฟาร์มเรา
ใช่
เอาสุดเลยอ่ะขึ้นขึ้นสีทองปุ๊บตีปั๊บแลกแลนปุ๊บ
ดูสีส้มและสีส้มอ่ะเขาบอก
งั้นก็ขอ เทาแลนส้มนะครับ
แลนต้มมันดีกว่าเยอะเลยมันต้องเอาไว้แลนอะ มันจัดเลย
โรพี่พี่อยู่ไหน
อยู่เลเวลเขียวนี่
แต่กูว่าแหม่งแม่งสาวไม่อยากให้เล่นมั้ง ไปปลอม
พี่ขุนเดชอ่ะพี่ขุนเดชอ่ะ
มันก็ต้อง
อยู่นี่เลเวลเขียว
อาจอาจจะไม่มีสินสงคราม อาจจะร้อยใบกับแลน
คิดว่าเราจะ
เรา
สงครามออก
มันมาแล้วน่ะไป
เอ้ยมรกตเขียวเขาขายเม็ดเท่าไหร่อ่ะ
พันสองสองสองพันประมาณสองพัน
พันสองพันสาม
สองพันสามใช่ปะจะขาย
แล้วสองพันก็ได้
อะไรวะ
เอ้ยเพลงที่บอสชอบเปิด ที่เป็นดนตรีมันเพลงอะไรวะคนดู กูหาไม่เจอแล้วเนี่ย เพลงที่บอสชอบเปิดที่เป็นดนตรีอ่ะตึ๊งตึ๊งตึ๊งที่แบบมันเล้าเล้าอ่ะ เพลงอะไรวะ
ไม่ความเรื่องคำพูดเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบคำพูดแบบร้ายแรงอะไร ไม่ได้แบบรุนแรงด้วย ผมว่าน่าจะตามที่เขาบอกเจ็ดสิบไปห้า เอ็ม
ขอเพลงขอดีๆขอสาระขอสาระ ขอสาระมีมีคนให้ให้ให้ผมสักมีคนไอ้นี่ให้ผมไหมแบบรู้เรื่อง
ไปใช่ปะ เออเดี๋ยวไปรับ
พี่เบสรับโทรศัพท์หน่อยพี่ผมโทรไปอ่ะ
ไม่ใช่ เพลงอะไร ไม่ใช่วายน้อยเพลงที่บอสชอบเปิดแต่ที่มันจุกันลาจุกันติกันติกันลา จุกันลาจุกันจุกันติกันลา ต้องว่าที่มันปุ๊กกะกะตกเฮียอะไรอ่ะ N S N C แดนก็เฮียแล้ว
ครับ
เพลงมันจุกกะตะกะตะ
ห่อที่ชุบ
สภากระเสา
เมาเมาที่แลนนะแลนขาว
คุยกันแล้วเนาะ
ครับ
ก็เสาก็แจ้งว่าคืออันนี้แจ้งเพิ่มก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง land land จะไม่สามารถเปลี่ยนกันได้ต่อให้อยู่ในเกี่ยวกับ story ไม่ได้นะครับ
ไอ้คุณได้อยู่ไหน
ชิง land อย่างเดียว
งั้นผมยื่นชิง land ได้ใช่ไหมครับถ้าจบ story นี้
ผมก็ยื่น
ได้ครับ
งั้นผมตีต่อเลยใช่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ผมผมก็ยื่นชิง land ต่อเลย
ได้ครับ แต่ระยะเวลาการยื่นต้องสองอาทิตย์นะ
ก็นี่ก็นับจากวันนี้ไปเลยได้ไหมถ้างั้นนะ
ถ้าถ้าผมยื่นวันนี้ก็นับไปจากวันนี้เลยป่ะครับ
สิบ land ชิ้นนะครับ ยื่นชิง land อันนี้แจ้งก่อน
ต้องต้องจ่ายตอนไหนอะ
ต้องจ่ายตั้งแต่วันที่ยื่นใช่ไหมครับ หรือว่า
ต้องจ่ายเลยครับถ้าจะยื่นต้องจ่ายเลย แล้วก็เรื่อง story เต่าเขียนไปแล้วว่า ให้ได้สูงสุดคือเจ็ดสิบใบห้า M ครับ
ครับเราเรื่องปลด limit แหละครับเขาเขาจะปลดไหม
เอ่ออยู่ที่ทั้งสองฝ่ายคุยกันเลยครับ
ผมผมแล้วแต่ limit เลยครับจะปลดไหม
ผมขอปลด
สองร้อยใบสองร้อยใบ
ได้ครับไม่มีปัญหาเขาจะปลด
สองร้อยใบสองร้อยใบ
เพราะผมก็ปลดได้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาจะปลด
ได้ครับ ถ้าสองฝ่ายมองว่าอยากให้ปลดก็ปลดได้ครับ
โอเคไหมอ่ะ
ได้ครับผมไม่ติด
งั้นเอาคนที่แบบติด cooldown เข้าก็คือปลดเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ต่อให้เป็นยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบก็เสียแท็กเหมือนเดิมนะ
เข้าใจครับ
เรื่องเวลาเล่นนี่คือให้เล่นเลยเหรอครับ
อ่าระยะเวลาเล่นกำลังจะพูดเพิ่มครับ
โอเคครับ
สะดวกเป็นกี่โมงครับทั้งสองฝ่าย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ปกติก็ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นคนเทาๆแล้ว
เอ่อ
เดี๋ยวนี้เป็นคน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเริ่มกี่โมงครับ เริ่มกี่โมง
สัก
อันนี้ขอพูดหน่อยได้ไหมครับ ไอ้แล้วที่ผมสุดไปแบบขอเวลาคือไม่ไม่ให้ใช่ไหมครับ
ก็ตรงนี้คือผมผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะ น้องพูดว่าพร้อมเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ
แต่ที่ผมบอกผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพิ่งจบมากลัวไม่สนุกนะครับ
มันตกลงไปแล้วอ่ะ
มันตกลงไปแล้วดิ
ตั้งแต่ที่แลนด์แล้ว
ครับ
ที่แลนด์แล้ว
แต่คือที่แลนเราเลือกที่จะตกลงกับฝั่งเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือไม่เลยถูกไหมและอีกอย่าง story เราไม่ได้แพ้นะครับ เราชนะมาด้วย
เพลงเฮียอะไรวะ คนดู
ก็ได้ทรัพยากรเพิ่ม
กูขอกูขอเพลงสักทีเถอะเพลงไอ้ฟกลาลูกซูนกลาไอ้เฮียอะไรอ่ะ
ส่วน limit
ที่มันที่มันตึ้ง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 ที่มันเป็นดนตรีอ่ะวกตาที่บอสชอบเปิดอ่ะ
ขอเป็นสี่สิบห้าแล้วกันครับสี่ทุ่มสี่สิบห้า
เอามาดิ
ขอห้าทุ่มได้ไหมครับ เรื่องคนได้ครับ
ห้าทุ่มได้ไหมพี่ให้คนเอาคนเข้าปลด limit คน
ให้สภาจัดการแล้วครับตัดสินใจแล้วครับแต่ผมเล่นวันเนี้ย
นานไปปะ
ห้าทุ่ม
ถ้ารวมปลด limit ก็เป็นห้าทุ่มแล้วกันเนาะจะได้
แล้วแต่อ้วนเลยอ้วนตัดสินใจเลย
ครับอย่างน้อยก็ปลด limit ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก่อนเริ่ม story แล้วกันก็ห้าทุ่มนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็จะทวนให้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ เรื่องชิง land ขอเป็นยืดหลังจบ story ได้ไหมครับ เพราะว่าเผื่อ story มันยืด
เออชิง land มันกี่ใบอะครับ สภาผมถามหน่อยมันต้องเล่นขั้นต่ำกี่ใบ
ห้าสิบใบบัตรประกันสภาครับ
บัตรประกันสภาใช่ไหม
ใช่ครับห้าสิบใบบัตรประกันสภา
โอเคครับได้ครับได้ได้ได้ไม่ไม่ก็เดี๋ยวก็จบ story ก็
ตามนั้นก็ได้
ตามนั้นอะ
อันนี้ไม่ไม่ย้ำใช่ไหมครับ
ไม่ย้ำครับ
ไม่ย้ำครับถ้าเป็นบัตรประกันไม่มีย้ำครับ
เจ็ดสิบ ยกเว้นฝั่งคุณไม่ไปเอาบัตรประกันแล้วคุณมาเล่นอ่ะ
ได้ครับได้ได้
ยกเว้นกรณีที่เราไม่มีบัตรประกันหรือเราลืมหยิบแล้วเราไป fight นะครับ อันนั้นต้องยอมรับสภาพเองนะครับ
ถ้าไม่มีแค่แจ้งพวกผมครับ เดี๋ยวพวกผม
ได้ครับได้ได้
ขอพูดมาเลยครับ ถ้าไม่มี
โอเค
อันนี้เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยใช่ไหม
ครับ แล้วก็ใจอ่าพูดอีกรอบแล้วกันเนาะเจ็ดสิบใบ ห้า เอ็ม นะครับ ระยะเวลาเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ย้ำอาวุธกด limit ครึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มคือ เริ่มตอนห้าทุ่มนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับสภา
เอ่อเดี๋ยวเรื่องปลด limit จะยืดเวลาให้นะคะ เพราะว่ามันเหลืออีกห้านาทีไม่น่าจะทัน เดี๋ยวจะให้ถึงสี่ทุ่มสี่สิบห้านะคะปลด limit
ได้ครับได้ได้
เออขอบคุณมากครับสาวหลักขอบคุณมากครับสภาขอบคุณโนวันนี่ขอบคุณที่เป็น
ขอบคุณมาก ขอบคุณสาวด้วยครับ ขอบคุณสาวด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่ะ
ใครเขาเป็นไรอ่ะ สวัสดีครับ คุณ ไอ้เหี้ยเอ้ยหนีไปหนีไปไหนฮะ กูเข้มมาตั้งนาน กูขอเพลงหน่อยดิเพลงอ่ะ เพลงคือเพลงไหนอ่ะ อยู่ไหมครับ